นิยายเสียงเรื่องห้วงเสน่หามายาแห่งฝันตอนที่สี่สิบหก ชาลีหัวเราะแล้วเข้ามากอดเขาไว้ วีนัสชอบคุณนะคะ เธอขยิบตาให้คุณด้วย ชายหนุ่มดึงเธอเข้าสู่อ้อมแขน และมอบจุมพิตอันดูดดื่มต่อหน้าดาวดวงนั้น และพวกเขาจึงหันหลังเดินช้าๆกลับวิลล่า พี่ต่ายบอกว่ามีพนักงานไทยย้ายมาที่นี่ บอกว่ามาจากโรงแรมในปากช่อง แถมยังมีไก่มาด้วย ชาลีถามในสิ่งที่สงสัยมาตั้งแต่เมื่อวาน อ้อ ลืมบอกเลย พี่สุเนศไง เขาหยุดเดินเพื่อตอบเธอ ก็เห็นชาลียิ้ม แล้วจึงพูดต่อไป ผมให้ย้ายมา อยากให้มาอยู่เป็นเพื่อนคุณ ผมเห็นว่าเธอมีความจริงใจและ เอ่อ ความจริง ผมขอให้จ่าเลิศย้ายมาช่วยราชการ แต่คงจะตามมาทีหลัง ราชการไทยก็ช้าอย่างนี้แล้วนะ อ๋อ ดีใจมากเลยนะคะ ที่จะได้เจอพวกเขาอีก ไก่โต้งสองตัวนั้นด้วย ชาลีดีใจมาก ไม่นึกว่าสิ่งที่เธอเคยพูดไว้กับพี่สุเนศตอนที่จะออกมาจากบ้านที่ปากช่องจะเป็นจริง เราคงได้เจอกันเร็วๆนี้ เธอพูดกับพี่สุเนศแล้วก็ยังแปลกใจที่ตัวเองพูดออกไปเช่นนั้น แต่วันนี้พี่สุเนศก็มาที่นี่จริงๆ แต่ว่าคุณขอให้จ่าเลิศมาช่วยราชการเหรอคะ งานราชการเนี่ยนะ ราชการของใครคะ เดเมียนนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเธอ ก็ราชการของสหรัฐอเมริกากับราชการไทย เป็นความร่วมมือกันของอเมริกากับไทย เพื่อยับยั้งคนร้ายที่รวมหัวกันสร้างไวรัสมาป่วนโลกอยู่นี่ไง ชาลีฟังแล้วทำหน้าเหมือนไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง ไม่น่าเชื่อว่ารัฐบาลจะรักประชาชนขนาดนี้ แต่ว่า เดี๋ยวนะ ชาลีรั้งแขนเขาไว้เพื่อจะถาม เดเมียนเห็นสายตามองประเมินในดวงตาคู่สวยแล้ว เขาก็เริ่มหนักใจ แต่เธอก็น่าเอ็นดูจนเขาลืมเรื่องหนักใจ ไหนคุณบอกว่าช่วยงานคุณพ่อเท่านั้น คุณมีอำนาจถึงขนาดขอคนมาช่วยราชการเลยเหรอ คุณน่ะ ใช้โปรแกรมหาคู่เพื่อสืบเรื่องพวกนี้จากสาวๆเท่านั้นไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมถึง ดูคุณจะเป็นคนสำคัญทีเดียว ชาลีซักไซ้ไล่เรียง ดูเอาเรื่องจนเดเมียนต้องถอนใจ แต่แล้วเขาก็กลับยืดไหล่ ทำท่าเหมือนคนขี้โม้ ก็เพราะผมเป็นคนมี vision อะไรนะ วิสัยทัศน์ไง คุยกับจ่าเลิศแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่า เขาน่ะใช้ได้ ถ้าได้มาช่วยงานก็จะดีมาก ชาลีค้อนขวับเมื่อเห็นเขาทำเช่นนั้น แล้วเธอจึงพูดเรื่องอื่น วันนี้ฉันจะเข้าไปหาพี่สุเนศ แล้วจะไปดูเรื่อง Wi-Fi กับ วี พี เอ็น ด้วย น่าจะมีอะไรที่ฉันช่วยได้ เอาสิ วันนี้ผมมีงานต้องทำอีกแล้ว เขาบอกเธอขณะที่จูงมือเธอเดินต่อไป งานสืบกับมาเรียเหรอคะ ชาลียกมือแข็งแรงซึ่งกุมมือเธอไว้ขึ้นมองดูแหวนสัญลักษณ์ตัว เอ็ม ชื่อย่อของมาเรีย เธอเห็นเดเมียนมองเธอ แล้วก็ละมือไปถอดแหวนออกจากนิ้ว เธอจึงรีบจับมือเขาไว้ ใส่เถอะค่ะ อย่าถอดเลย ฉันรู้ว่าถอดได้ทุกเมื่อที่อยากถอด เพราะคุณปิดระบบมันแล้ว แต่ถ้าคุณไม่สวมไว้เธอจะจับได้นะคะ ชายหนุ่มยิ้มออกมาเมื่อเห็นว่าชาลีของเขามีความเข้าใจ มีเหตุผลไม่งอแง เหมือนผู้หญิงคนอื่นๆที่เขาเคยเจอมาทั้งชีวิต ตอนนั้นชาลีก็พูดขึ้นอีก และอย่าลืมนะ ว่าฉันยินดีช่วยงานของคุณ และจะไม่เอาความลับไปบอกใครด้วย เพราะฉันกลัวคุณจะฆ่าทิ้งทะเล พอพูดจบก็ทำท่าว่ากลัวเขาแล้ววิ่งหนีนำเขาไป โดนแน่ ฆ่าทิ้งซะเลย มานี่ เดเมียนวิ่งไปจับตัวเธอไว้ ชาลีก็หวีดร้องและหัวเราะออกมา ทั้งสองเล่นกันเหมือนเด็กวิ่งไล่จับ จนกระทั่งไปถึงวิลล่า เดเมียนขับรถกอล์ฟพาชาลีมาส่งที่พาวิลเลียน ซึ่งมีที่นั่งทานอาหารอยู่ข้างๆ เวลาเจ็ดโมงครึ่งยังเช้าเกินไปสำหรับคณะของโทไบอัส แต่ชาลีก็ขอให้เขาส่งเธอลงตรงนั้น หลังจากที่เดเมียนบอกทางไปแผนกบุคคลกับเธออีกครั้ง ถ้าเจอพี่สุเนศก็ต้องระวัง อย่านั่งใกล้กันมาก ชายหนุ่มลงจากรถกอล์ฟเพื่อมาจัดหน้ากากอนามัยของหญิงสาวให้เข้าที่เข้าทาง ในสถานการณ์แบบนี้ไว้ใจใครไม่ได้เลย ค่ะ คุณก็ต้องระวังตัวนะ ชาลีบอกเขาด้วยความห่วงใย อ๋อ จริงสิ คุณเดลช่วยงานคุณด้วยใช่ไหม จะว่าไป คุณกับเขาดูจะเข้ากันได้ดี ชาลีหัวเราะ เมื่อเห็นสีหน้าของเดเมียน เมื่อเธอล้อเล่นเรื่องเดล คุณเดลช่วยฉันตั้งหลายครั้ง เธอพูดถึงเดลพร้อมกับมองไปในทะเล ก็แค่ครั้งเดียวที่ฟาร์มกล้วยไม้ อ้อ ที่เขาช่วยพาคุณมาถึงที่นี่ จากสนามบินน่ะ ไม่นับว่าช่วยหรอกนะ เพราะดาวุฒกับอามานก็อยู่ด้วย เขาช่วยได้เหมือนกัน เดเมียนไม่ยอมให้เดลได้เครดิตง่ายๆ